นมัสการครับอาจารย์ครับผม
ค่ะนมัสการพระอาจารย์
นมัสการค่ะ
เจริญพรเนาะเจริญพรพี่บุญผ้ารวยนะกับทีมงานสุขุสุคนเนาะ
ทีมงานครับผมเมื่อนี้เอาน้องไม่มาทายน้ำมือนี่
ทีมงาน อืมมีน้องใหม่บ่
ปะกุล ปะกุลผ้ารวย
ประคุณผ้ารวย
พระคุณผ้ารวยผ้าหงายเงือบตั้งเทียกันเลย
จ้ะ อืม
อืมตะตะกี้เพิ่นเอิ้นเพิ่นเอิ้นป่าดวงเฮง
อืม
ครับ
อืมวันนี้ก็เอิ้นป้ากุลเนาะป้า
ปะกุล
พระคุณผ้า
กุลผ้ารวย
ปะกุลผ้ารวยฝากช่องน้ำในเด้อค่ะ
คุณพารวย อืม
จ้า
เด้อ
มาใหม่ๆสดๆร้อน
อืม
จ้า
ๆยังอายห่วยๆอยู่ดิเลย
อืมฝากกดติดตามน้ำเนี่ยเนาะ
ฝากกดติดตามปะกุลผ้ารวยนะเด้อจ้า
ครับ ป่านนี้ฮอดเวลาที่อาจารย์มื้ออื่นกับวันเสาร์อาจารย์ได้ไปโรงเรียนเนาะ
จ้าวันเสาร์อาทิตย์ได้ไปโรงเรียน
ครับผม เสาร์อาทิตย์อาทิตย์กับหวยก็ออกเลยมันออกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่เลขมันบ่
เอ้า มาเฮ้อนี่แล้ววันอาทิตย์นี่
ออก
มื้อฮื้อเลยนี่บ่
แล้ว
วันอาทิตย์นี่แหล้ว
เลขออกวันอาทิตย์นี่อาจารย์ อาจารย์ฟันแล้วที่มื้อนี้ได้ได้ตัวฟันไปครับผม
ได้แล้วได้แล้ว วันอาทิตย์คันได้ออกวันอาทิตย์ก็สิบ่ไปโรงเรียน
ออกวันอาทิตย์บ่ไปโรงเรียน
จ้ะ
ขาดเรียนมัน
โอ้เพิ่นสิบ่ไล่ออกบ่เนาะบัดนี้
บ่ครับอีกแนวหนึ่งมื้อนี้ผมก็นำบาปนำอ่าผ้าตรงผ้าไตรที่มามาเพิ่มมาเติมมาเติมมาเติมมานะเปลี่ยนเป็นจังไดอาจารย์พ่อบ่คือได้ยินข่าวว่าสิบวช10รูปพุ่นบัดนี้เพิ่มมาอีกรูปหนึงบ่อาจารย์
จ้ะ บัดนี้ บัดนี้เป็น10รูปเลยบัดนี้
เป็น10รูป
จ้ะ
บัดนี้เครื่องเฮาขาดเหลือจังไดบัดนี้ครับ ผม
เครื่องก็
เครื่องบวชน่ะ
ก็ขาดอยู่ขาดหลายอย่างอยู่คันห่มจั่งซี้ก็ขาดเดะ
ขาดให้ว่าขาดบริขาร
ขาดบริขาร
แปด
เอ่อ บริขารแปดนี่ก็
บริขารแปดนี่ร่วมบาทนำบ่อาจารย์นี่ร่วมบาทร่วมผ้าไตรบ่ที่เขาเจ้าเอิ้นบริขาร
ก็ แม่นแม่นรวมเบิดนั่นล่ะ
ร่วมแล้ว
รวมอยู่ในเบิด
บาดนี้ก็สิเหลือบริขารเจ็ดหกบาทนี่บริขารหกบาท
บริขารกองบุญเขาเอิ้น
เออโอ้กองบุญโอ้กองบุญ
จ้า ออกไปจั่งซั้นโลด
เป็นมัน
ครับผม
เฮ็ด
กองกองบุญนี่ก็ที่มีอย่างแน่อาจารย์บ่เพิ่นสิ่งที่ขาดนี่
อ๋อบ่บ่แม่นแม่นมีแต่กองบวชมีกองบุญพร้อม
เอ่อสิ่งที่ขาดบ่มันก็มีเอ่อคันห่มคันห่มเขาเอิ้นว่าจั่งใดภาษาไทย
ร่มล่ะเนาะอาจารย์ครับผม
ร่มบ่เออ
ล่ม
อ๋อร่มเนาะรองเท้าจั่งซี้
ร่มรองเท้า
ผ้าขนหนู
อ่า ผ้าขนหนูผ้าห่ม
แม่นผ้าห่ม
เคียงโกนหนวด
แม่น
กดนี่เกี่ยวบ่อาจารย์
กดก็เกี่ยว
กดหมายถึงว่ากดนั่งสมาธิกดอีหยังย่ำไปปรากฏปังหยัง
แม่น ตามหลักบ่มีกฎเดะ
ตามหลักบ่มีเห็นบ่
แม่น
มีห่มแล้วก็เลยบ่แล้วกดบ่อาจารย์
จั่ง อันกฎนี่เอาไว้ นอนจำวัดที่กฎ
โอ
เอาไว้นั่งสมาธิที่กฎ
้ ครับผม
กฎกับคันห่มนี่ต่างหากเดะคนละอย่างเดะ
แต่ว่าคันมีก็ดี
โอ้คันมีก็ดีแหล้ว
อืม
คันบ่มีก็ยุงกัดเท่านั้นแหล้ว
ครับผม
จ้ะ
พัดโตเป็นหยังเฮากะเอาก็ย่อทิพหาท่าเอาแล้วเนาะ
โอ้ถ้ามันก็กุมบ่หมดคืนแล้วคัน
ครับผม ครับผม แต่ว่ายุ่งหลายหลายบางหนึ่งลงไปหาฤาษีก็ยุ่งว่าสั่น
แต่ว่าหม้องนอนหม้องอยู่หม้องเซาก็สิได้นอนในศาลาตั่ว
แต่บึ้ม เอาง่ายๆแนวขาดเดี๋ยวนี้ก็คือ อ่าผ้าไตรบาทนี่ก็ยังขาดอยู่
ขาดขาดอยู่ขาดอยู่
อ่าแล้วก็มีพวกเป็นเครื่องนุ่งห่มนี่เป็น ผ้าห่ม
ผ้าห่ม
ผ้าเช็ดตัว
ผ้าเช็ดตัว
สบู่ยาสีฟัน
แม่น
ซุมมื้อนี้ยังขาดเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะขาด
ครับผมก็บอกบุญฮอดพ่อยพี่น้องนี่เด้อครับผมอ่าก็ผู้ใดอยากอนุโมทนานะครับ ผมก็ยังท่านอยู่ พอบวชวันที่ยี่สิบสองนี่ก็ยังท่านอยู่ช่วงนี้ก็ได้เนาะคันผู้อยู่ไก่อยากส่งมาบอกเฮ้ยทีอ่าเป็นจตุปัจจัยมาอ่าให้ทางวัดจัดซื้อยังสิกะอันนี้ก็แล้วแต่
ศรัทธาเพิ่นเนาะ
ศรัทธาครับผม
ศรัทธาเพิ่น
บุญผ้ารวยสิจัดก่อนหมู่บ่
นั่น
ก็สิได้แต่พ่อหมู่เพราะว่า FC เพิ่นโทรมาเพิ่นอยากมาร่วมบุญกับบุญพระรวยจังซี่นะเพราะว่าคันผมบวชก่อนก็เตรียมวันที่22เพิ่นมาอ่าอยากร่วมบุญเฮานะ
อ๋อ อ๋อ
ก็เฮาบวชก่อนแล้วมันสิเสียความรู้สึกเพิ่น
อ่า เอามือเดียวกันโลด
ก็ว่าไปหยังนะวันที่22บวชพร้อมกันโลดเที่ยเดียวโลดจัดเที่ยเดียวโลด
อืม เป็นไปได้ก็จำพรรษานำกันเนาะ
เพียนเออ
อย่า
อันอันตรงนี้นี่
เอออาติคน
ครับผม เดี๋ยวพิจพิจหน้าสักวันอาจารย์เดี๋ยวพิจหน้าสักวัน
จ้ะ
คนมีโศกแห่งเว้าพื้นอยู่
ครับผม อืมอืมเอาบัดนี้ขาดเหลือ แนวขาดเหลือก็คือที่นั่นแล้ว
จ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
แต่ว่าก็อยากอยากได้กดนั่นแหล้วคันกดเวลากลางนอนจั่งซี้นะ
ถ้า อยากได้กดเวลากลางนอนโอ้พระทิพรูปเพิ่มเติมมานี่
อืม อืม เพราะว่าคันออกพรรษา
กดยังไม่มีจักอันเดี๋ยวนี้
กดยังบ่มีเลยกด
ครับผม
มีกดก็ต้องมีมุ้งจั่งซี้นะ
รองเท้า
รองเท้า
รองเท้าก็ได้จะสองคู่แล้วบอกผมเห็น เนาะ
มันแหงหนานี่มันแหงยุ่งหลายเนาะ
เออสามสามคู่สี่คู่นี่แหละจ้ะ
บ่
ประมาณนี้
หนานี่ยุ่งหลาย
ครับผม มีรองเท้าเนาะอ่า
แม่น
แล้วก็ผ้าไตรใกล้เคียงแล้วล่ะผ้าไตรอ่าพวกหมอนพวกหยังยังสิกะขาดเรือหลายบ่อาจารย์
ก็ขาดอยู่นั่นแหล้วหมอน
ซุ่มหมอนเนาะ
มีแต่เขาเจ้ามาเฮ็ดกองบุญนี่เด้หมอนเขาเจ้าอยู่นั่น
ครับผม
แต่ว่าเอาของเพิ่นบ่ได้เดะเพิ่น
โอ้อันนี้อันนี้ อันนี้กองบุญต่างหากแม่นบ่นี่
กองบุญจ้ะแต่
ครับผม
อ๋อ
มีหมอน
ว่าเพิ่น
มีเสื่องที่แม่นบ่อาจารย์
เสื่อนอนบ่ได้เดะ
บ่
จ้ะ
โอ้เสื้อบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวให้นอนพื้นอย่างเดียว
โอ้ มีแต่หมอน
นอนสาดอย่างเดียวเดะ
โอ้นอนสาดอย่างเดียวที่บ่
จ้ะ นอนของนุ่มบ่ได้เดะ
โอ้
มันสิสำบายโพด
โอ้ยขันย่านแต่สำบายได้ก็บ่เอาสาดมาบ่ต้องเอาดอกสาดนอนกับพื้นโลด
เออแต่ว่าที่แน่ๆกดเนี่ยเออ
ย่านแต่พระสำบายตัวนี้แนวนี้
อ่า
กดมุ้งนี่ขาดบ่ได้กดมุ้งเนี่ย
มุ่งเนาะ
แม่นพอ
โอ้เอาเอาเอา
ห่วยคันบวชหลายปานนี้สิบ่ได้ระดมเพชรกุดบ่น้อบาดนี้พาบวชใหม่
ก็บ่ก็บ่เป็นหยัง
บ่
อืม
ก็ความหมายอยู่จังไดก็อยู่ได้อยู่ในศาลานี่ล่ะสังก่อนเพราะว่าเฮาก็บ่อยากรบกวน
เป็นหยัง
FC หลาย
แม่นให้เขาเจ้าอยู่
เนาะคันเฮาสิไปเว้าปานใดก็โอ้ยอนุโมทนาบุญนำจะบุญพารวยเดี๋ยวนี้เขาบ่อยากเปิดเบิ่งช่องบุญพารวยเลยเดี๋ยวนี้เขาเบียร์นายหลาย <laughs> อนุโมทนาบุญเด้ออนุโมทนาบุญ <laughs> อยู่ว่าปานนั้นเนาะโอ้ยเนาะ
แต่ว่าเว้าถึงก็อยู่จั่งใดก็อยู่ได้ดอกแต่แต่กี้ข้าน้อยอาจารย์ก็อยู่โอ้ยแต่กี้ตักน้ำสาอาบพู้นเดะแต่กี้
ครับ ครับผม
บ่มีน้ำฮอดสิอาบพู้นเดะ
ครับผม
ก็ยังอยู่ได้เป็นปีสองสามปี
เดี๋ยวนี้ใครแน่ได้อาบน้ำสางบ่อาจารย์
ว้ายอาบน้ำหยังก็เขาเอิ้น
น้ำบาดาลครับผม
น้ำบาดาล อืม
จักปีแล้วค่ะอาจารย์
มาอยู่นี่มันสิเข้าสิบปีแล้ววะค
คัรับผม
นแม่นไล่แม่นไล่มาก็ได้
อืม
สิเข้าแล้วมั้ง
ครับ
แต่ว่ามาอยู่ใหม่ๆนี่ว่า สามปีหรือสี่ปีนี่ยังได้อาบน้ำสาอยู่เดะ
ครับผม
นั่นล่ะ
อืมเอา
แต่ว่าอยู่ส่ำนี้อันนี้มาก็นอนไสก็นอนเด้อน้ำก็มีอาบแล้วล่ะบัด
ครับเอาบัดนี้ก็ขออนุญาตอ่าให้อาจารย์ อันฝากฮอด FC ผู้ใจบุญทุนต้านเพิ่นแหน่เพิ่นอ่าอ่าอาจารย์อยากได้หยังยังขาดในส่วนใดบอก FC ผ่านคลิปนี้ไปนะครับ อาจารย์ครับผม
บอกบอกเลยว่า
บอกบ่แม่นบอกเลขนี่หมายถึงว่าขาดขาดเหลือนี่สิ่งใดนะอาจารย์
บ่ ก็ก็
ว่าเฮาต้องการอีหยังแหน่จังซี่นะ
อ่า
อ่าฝากบอกบุญจังซี่นะอาจารย์ครับผม
ก็แนวขาดก็มันก็ผ้าไตรก็ยังอยู่ บาตรก็ยังอยู่ แต่ว่าหั้นยังบ่หลายดอกยังประมาณสามสามไตรนี่ล่ะ
ครับผม ครับผม แต่ที่บ่มีเลยคือมุง
มุ้งกับกดนี่
มุงกับกดยังบ่มีเลย
ยังบ่ ยังบ่มีเลย
พวกเป็นพาเชตรงพาเชโต พระนะพาเชโตพระ
ก็ยังก็ยังบ่พอ
ยังบ่พอเนาะ
มันมีอยู่เอ่อสี่ผืนอยู่ตอนนี้
ครับผม
ผ้าเช็ดตัวก็ได้
มันจิเป็นมีดโกนเครื่องโกนนงโกนหนวดจังซี่มันก็ต้องได้ใส่
จ้ะ
เนาะครับผมยังขาดอยู่ฉะนั้นแล้วก็ฝากอาบอกบุญพ่อพี่น้องเด้อผู้มีจิตศรัทธาก็ได้เออผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพอ่าบวชพระสิบรูปเก้ารูปสิบรูปเนี่ยนะครับ เป็นเจ้าภาพน้ำกันร่วมกันนะครับกับอ่าของมุนีอาจารย์ก็ยังหลับอยู่คือเก่ารับรับเข้ามาเพื่อให้มันพ่อกองบวชเพื่อนนั่นแหละเออฉะนั้นแล้วก็เป้าหมายเขาก็คือวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
นะที่บวชครับผมวันที่ยี่สิบสองที่ฮอดนี่ครับผม
ฝากบอกเพิ่นนำแหน่เด้อ
ครับผม
คันผู้ใดว่างก็มาร่วมกันเด้อมาร่วม
ครับผมมาร่วมกันเด้อพ่อพี่น้องเมื่อนั้นลงท่านหลายขนาด
มาร่วมกัน บ่มีอยู่หวา
เออมีผู้ติดต่อมาว่าสิเฮ็ดลงท่านขวในบักขามก็มี
โอ้ย
สิมีแขวยำบ่ล่ะ
เขียวบ่ดีไปได้โอ้ยยำน้ำหมู
อืม
อ่าลงท่านเจ๊แต๋วแน่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดข้าวปุ้นลงท่านคุณแม่อีกหลายๆท่านที่เพิ่นโทรมาเพิ่นก็บอกว่าอยากเอออยากมาซอย
จ้า
อืม
อ่าอีกอ่าอยากซอยเฮ็ดลงท่าน อยากซอยถวาย
จ้ะ
สบายเช้านะ
จ้ะ
อ่าถวายเขาเจ้าเอื้อนหยังนะถวายถวายภัตตาหารเช้าเนาะพระคุณเจ้าครับผมก่อนที่ออกไปบวช
ตอนเช้า แล้วก็ตอนเพลนำคันมาทันเนาะ
ครับผม
แต่ว่าสิทันบ่บุบวชหลายโพด
บวชหลายพวดบ่ท่านกะพักสันสังก่อนอาจารย์
บ่
ครับผมพักสันสังก่อนครับรอบบ่ายครับผม
พักสันแล้วก็รอบบ่ายต่อ
อืม
เพราะว่า
เอาอัน
ขามันเลยเวลามันสันบ่ได้
บวชพร้อมกันทีเดียวบ่ได้บ่อาจารย์
บวชนี่เพิ่นสิบวชทีละสองรูป
ครับผมบวช
อ๋อ
คันครับบวชคู่แต่ว่าเวลายัดก็ยัดทีละรูปคือเก่า
ครูเนาะ ครับผม
ก็ไล่ทีละรูปไล่ทีละรูป
สิบรูปบ่โดนหรอกครับ ผม
จ้ะ
ผมมาคิดเบิ่งแล้วบ่น่าสิใช้เวลาโดนหรอกแค่สิบรูปบ่น่าสิเกินตีสองหรอกอาจารย์ผมเบิ่งแล้ว
อา
เอาบัดนี้ก็ตัวเลขเข้าตัวบัดนี้ FC เพิ่นจีด
โค้งสุดท้ายแล้วดิบาดนี้
ให้ก็
บ่เอาโค้งสุดท้ายเลยบ่
เอาครับผมโค้งสุดท้าย 8อรหันต์มาเอาตัวเน้น8อรหันต์แล้ว
โค้งสุดท้ายดินี่
บ่
อาจารย์ครับผม
แปดอรหันต์บ่
ครับผม
ก็บ่ได้เขียนแล้วบ่ฮึมีกระดาษบ่
น้อยเอามาแหม่
ได้เอากระดาษมาบ่
เธอเราอยู่ใส่เอามามาโชว์ให้
อืม
FC เฮาเบิ่งซั่นตัว
ลากมาเบิดกระเป๋าละ
อืม
เพิ่นบ่ได้จดเด้
เอาถอยออกมาจักหน่อยอ่าอันนี้ก็อนุโมทนาบุญนำผู้ที่ อ่าทรงผัดทรงผัดไตอ่าทรงบาททรงหยังมานะครับ เพื่อมารวมบุญอ่าอุปสมบท พระเก้ารูปน้ำกัน
สิบสิบแล้วตอน
อ่าสิบรูปน้ำกันนี่ครับ ผมเจ้านายกะอนุโมทนาบุญเด้อครับ ผมอืมเอาเขียนเลย เอาอันที่เขียนแล้วก็มีนี่แหละเดี๋ยวแต่ยังบริวง
โค้งโค้งสุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายอาจารย์มี 8 อรหันต์แล้วก็มีเลขอีหยังเพิ่มเติมมาบ่ครับผม
เลขนี่แล้วเลขที่ว่าให้แต่ก่อนเนาะ
เอามีเด็กนั่งอยู่บ่นี่
เพิ่นมาบอกแล้วเด้ มี
เพิ่นมาบอกแล้วบ่
เพิ่นมาบอกแล้วอยู่วัดเรา
อืม เอาเอาสนเอาเขียนเลย เขียนทั้งนั้นค่อยไปลอกให้ FC ครับเบิ่งทั้งนั้นเอาเขียน
เออ อ่าคือคืออันเบิด
ว่าเป็นหยังเอาจำนั่นแหละเอา
เอาบานนี่
อืมนั่นดินั่นดิ
นะ
เออ
เขียนนี่อันนี้ก็จ้อเขาทุกที่แล้วว่าพูดว่าซาร่าอะไรเนาะ
แต่ว่าวันนั้นวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่สู่ขวัญนาคได้ยามมื้อแลงเด้อ
โอ้วันที่ยี่สิบเอ็ด
จ้ะ
สู้คนนาคเนาะครับเนาะ
แม่นต้องมาสู่ขวัญนาคเด้
ครับผม โอ้สู้อยู่สู้อยู่มาสู้อยู่
ชูย่ำขึ้นบ่
สู่ยามมื้อแลงจ้ะ
โอ้ชูย่ำ
บอแมนดิความหมายอ่านาคนี่ผมบอกเลยว่านาคนี่ต้องมาเข้านาควันที่สิบเก้า
โอ้สิบเก้าเลยแม่นบ่
ครับต้องมาเข้านาคนี่บวชยังไงพวกเข้านาคยังไงเนาะ
อืม
อืม
แม่นบ่สันอาจารย์
จ้ะ ต้องมา
มาอยู่นี่แล้วเนาะ
แต่ว่ามื้อนั้นค่อยโกดหัวแม่นบ่
เอาคือเขียนผิดบาน
หือ
หนึ่งนี่นี่
เอาบ่ไป
เอาหนึ่งหนึ่งก็เขียนหนึ่งก็ว่าเป็นหยัง
หนึ่งก็เขียนหนึ่งเอาเอาไปโลด
ศูนย์หนึ่ง
เอาไหมเนาะ
เอาโลดอย่าไปเออ
เขียนเออขีดรถขีดเอาไว้เขียนไว้นี้บัดนี้เขียนเขียนไว้ทั้งนานนี่เขียนหนึ่งศูนย์หนึ่งอืม ตัวนี้วงพร้อมเอาปากกาแดงวงพร้อม
ปากกาแดงมีบ่
ไม่รู้
อ่า
แต่ว่าเว้าถึงก็มาเข้านาคซะก่อน
ครับผมเขานาค
แต่ว่าแต่ว่าอยู่ผู้อยู่ทางไกล <coughs> แต่ว่าผู้อยู่นี่เข้าแล้วเดะน่ะเขาเจ้าท่องกันแล้วเดะน่ะ
พระเจ้าท่องนะ
แม่นท่องนาค
ผู้อยู่ทางไก่เพิ่นสีมานี่ลาวันที่สิบเก้า
โหเพิ่นสิมาวันที่สิบเก้าเนาะ
ครับผมเพิ่นก็สิมาร่วมวันที่สิบเก้าเอาละเลขสามตัวเดียวอาจารย์มีตัวใดครับผม
เลขสามตัวหันเห็นเด้เลขสามตัว
นั่นเด้ข้างใต้นี่
อืม
ห้าสามแปดหนึ่งอาจารย์
จ้ะเท่านั้นล่ะจ้ะ
อ่ะเอาห้า
เนี่ย
อืม
เอาตัวแดงๆโลด
แดงครึ่งๆเลยบ่
เอาแดงครึ่งๆโลด
อืม
อันนี้เป็นเลขยังนี่ห้าสามแปดนี่อาจารย์
เลขอยู่นี่แล้ว เลขเอาเมื่อคืนนี้แล้ว
โอ้เลขนั่งอยู่ในวัดนี่เนาะ
แม่นฤาษีไปปลุกอยู่เมื่อคืนนี่ก็ได้
บ่บ่ โอ้บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับริมฟังโขงดอกเนาะอาจารย์เนาะอ่าว่างอย่างเงี้ยเนาะที่ได้ให้
จ้ะ
FC เพิ่นเบิ่งก่อนอ่าอันนี้แคปหน้าจอไปเด้อครับพ่อพี่พี่น้องครับผม เออ ถามว่าวันที่สิบหกนี่คันถือเลขก็ยังทันนี่นี่
จ้ะ
ผู้สิเฮ็ดบุญนะว่ายังทันอยู่เด้เพราะฉะนั้นจ่อมือเลยเด้เพราะว่าเขาบวชวันที่ยี่สิบสองเนาะสิบหกนี่ถือเลขพ่วงมานี่ โอ้ยมาเต็มวัดแล้วเนาะมาอนุโมทนาบุญ ผู้ใดก็อยากอนุโมทนาบุญบวชดิพอแล้วก็ได้
โป่งเลยติ
โอ้ยขันโป่งมานี่เนาะบนงวดนี้เขาบนล่างอีกก็โอ้ย ได้การเนี่ยตัวเนาะอ่าตัวเน้นมีอยู่สามหางก็คือศูนย์หกหนึ่งแปดศูนย์แปดตัวเน้นก็ได้ส่วนตัวบ่เน้นก็คือศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดสามเจ็ดแล้วก็ศูนย์หนึ่งครับ
จ้ะ
ส่วนเลขนางในวัดก็มีห้าสามแปด
จ้ะ
เนาะอ่าว่าระหว่างนางในวัดกับนางริมฟังของอาจารย์มั่นใจทั้งชุดใดครับ
ม่วยอันริมโขงนี่มันเป็นตาย้านเดะถือปืนมาคักแท้เลย
โอ้
เอา
ทรงทรงผวาอยู่บ่เซาจักเทื่อนะ
เขาก็บ่เขียนไว้นะสันริมพังโขงมาใส่ใบเดียวกัน
ริมฟังโขงน่ะที่
อยู่ไสล่ะ คือบ่เห็น
อ้าว อัน
เดี๋ยวเขียนก่อนให้เพื่อ
อ่าริมฟังโขงกับบ่แล้วกันในไสสมุดอยู่ไสสั่นถือมาอยู่บ่แม่นบ่
เอาก็เขียนใส่หันโลดอัน
ก็เล่มเดียวกันไหม
อืม
เอาใส่เขียนโลดต่อกันนะ
ครับ
เอา
อืม
ริมฟังโขงมีตัวใดแน่สนาม
อีหยังก็คือ
เอ่อหยังเกาะเบิ่งดู
เชียงใต้
สี่สี่แปดสอง
สี่แปดสองกับเก้าสอง
แม่นครับ
แม่นบ่แม่นเก้าสองบ่
จ้ะ
สี่แปดสองเนาะ
อืมสี่แปดสอง
มันบอกถือว่าแล้วนี่
แม่นครับ
กับเก้าสอง
เก้าสอง
อืมเอาริมฟังโขงเออเอาไหมอืมวันที่ได้ไปหาหมอดูคุณบ่เนาะมาเบิ่งเอาบัดคือมุนแต่ละบัด
เออมุนดีนี่เนาะ
หันดีๆนะหัน
ครับผม
เขาเจ้าเขาเจ้าอั่นสิ
ตรง
เอา
รู้จักอยู่บ่เนาะบัดนี้เนาะ
ๆหันกระดาษนะหัน
เอากับพิจหน้าเบิ่งครับพ่อพี่น้องครับผมคันผู้ใดเบิ่งบ่เข้าใจอ่าคันรู้สึกว่าเฮามีความลำบากที่สิเบิ่งตัวเลขแยกแยะอ่าเฮากะ
เพิ่นหูจักคือเก่า ขีดเส้นไว้
มีหมอดูอยู่ข้างๆบ้านเฮาย่างไปหาเลยครับ ผมบอกวันเดือนปีเกิดเขาเจ้าสิทายให้เลยนี่ว่าเป็นเลขใดกันเนี่ย อืมเขียนฟ้าวๆครับ ผม ยังบ่ได้คัดให้
อืมเอาสิละ
เออเอาก็สรุปว่าห้าสามแปดเป็นเลขนั่งอยู่วัดนี่ละอืม ส่วนเลขนั่งริมฟังโขงที่ อ่า ทหารปรากฏโตเห็นชัดๆนี่ มีสี่แปดสองกับเก้าสองครับผมอ่าส่วนเลข 8อรหังนี่หันนี่ก็มีตามนี่ครับผมระวังให้ดีแปดอรหันต์อ่าเข่าต่อกันหลายงวดแล้วนะครับ เข่าต่อกันสองสามงวดแล้วสองงวดเนาะอาจารย์
จ้ะ
สองงวด งวดแรก
ฮ้วยอย่าว่าสองงวดแหมสามงวดสี่งวดพู้นน่ะเรียงกัน
แต่แต่เข่ามานี่เนาะ
แม่น
แปดอรหันต์ใครได้เข่าเข่าเย้าครับผมแปดอรหันต์ต้องบอกตรงว่าเข่าเย้าซึ่งงวดวันหนึ่งนี่โอ้โหถือว่าเป็นที่เด็ดข้าเจ้า โอ้ยผู้นั่งอยู่กับลูกขึ้นฟัน เพราะว่าเขาทั้งลางทั้งบทงวดวันหนึ่งอืม แต่งวดนี้นี่ที่เขาลักษณะใดพินิจพิจารณาเอาครับ ผม อ่า ใช้วิจารณญาณในการรับชม ครับผมเอาจังไหนกันตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเนาะวันนี้ก็ดีรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ได้ขอรับผมอันนี้
ครับ
อืม
เท่านี้บ่
ตตอนนี้แล้วอาจารย์มีมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ครับผม
บ่ บ่ก็อย่าลืมบอกเพิ่นเด้อกดเด้อ
กด โอ
แม่นก้ด
อย่าลืม
กดให้พระนอน กดกดกดมุ้งพร้อมเด้เป็นคู่กันเด้
กด ครับ กดกับมุง
จ้าฝากบอกเพิ่นนำนี่เด้อ
เนาะ กับเครื่องบริขารเป็นพาเช็ดโต
จ้า
เป็นพวกผ้าเช็ดโตเนาะเป็นพวกสบู่ยาที่ฟันเครื่องโกนหนวด
จ้า โอ้แม่นจ้ะ
มีดโกนหนวดนี่
ครับ
โกนหนวดโกนหัวนี่เนาะอาจารย์เนาะ
จ้า
อ่ามันก็จะครบดิมีดโกนมีดโกนนั่นแหละ
จ้าเพราะว่าอยู่นี่มันบ่ค่อยมีกิจนิมนต์เท่าใด
ครับผม
บ่ค่อยสิมีสบู่นกแก้วมานำกองบุญเท่าใดเดะซั้นเนาะ
โอ้ครับผมบ่ใคร
กิจนิมนต์บ่ค่อยมีนะ
ครับผมบ่คือวัดบ้านนี่เนาะ
จ้า จ้า
ครับผมเอาก็อาศัยผู้ใจบุญทุนท่านนี่แหละนี่แหละเป็นบุญใหญ่อ่าอย่าว่าแอดอ่าบอกแต่บุญเด้อว่าจะเปิดมาย่ามใดบุญพารวยเฮาบ่อยากเบิ่งว่าซั่นเปิดมาย่ามใดบอกแต่บุญ
แต่ว่าคันคันหลายจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดสิพอฉันกันเนาะบัดนี้เนาะเนาะ
มันก็ต้องมี
หมายหมายถึงโอ้พระหลายบ่
พระ
มัน
อาจารย์
หลายบ่
ต้องอั่นมี
กับว่าเป็นหยังผมบวชแล้วผมสิย้ายวัดไปอยู่วัดอื่นซะก่อน
บ่
เราก็ต้อง อั่น มีแม่ครัว
โอ้ก็อยู่นำกันนี่ล่ะ
เนาะ
มีแม่ครัวเฮ็ดหั้นแหล้วตอน
เออ
กะกะว่าเป็นหยังผมย่างไปเบิ่งทั้งครัวแล้วไหปลาแดกส่งไหไงอยู่แก้วก็มีหลายปลูกอยู่กะเฮาสันตามอัธยาศัยตัวมีแต่อันอิหยังกะสันนั้นเฮาบ่ได้ว่าสิสันดีเลิศประเสริฐสีอิหยังดอกอาจารย์อิหยังก็ได้ขอให้มีข้าว
เออ อืม จ้า จ้า
แก้วบอก
เนาะ
โอ้ก็ย้านมามาบวชนำเหมือนว่า
ผู้ละปุกก็ได้ดอก
โอ้ยคือได้จำแต่ปลาแดกแท้น้อก็สิว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้บ่บ่เป็นหยังอาจารย์บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ่าจังไดก็อยู่ได้ดอก เพราะว่าเฮาบวชเฮาบ่ได้บวชมาเพื่อกินเนาะมาเพื่อฉันเนาะเฮาก็
ก็บ่คืออยู่เฮียนปานใดล่ะเนาะ
อืม ครับผมอยู่จังไดก็อยู่ได้
อยู่กลางป่าคักคักติ
ผมก็มั่นใจว่าผู้ที่ตัดสินใจสิบวชแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ย
คิดให้ดีบ่
เพิ่นก็คือนั่นคือกัน เพิ่นเพิ่นก็ตัดสินใจแล้วว่า
จ้า
มันบ่แม่นชีวิตที่บวชนี่มันบ่แม่นชีวิตอีหยังที่ดี แต่ว่าเพิ่นอยาก อ่า เข้ามาในพระพุทธศาสนาที่เพิ่นอยากหาหม่องสงบเพื่อที่นั่นเนาะเพื่อที่บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนี่ล่ะบ่แม่นเรื่องกินก็บ่เป็นหยังดอกอาจารย์เนาะ
จ้า
เอาวันนี้ก็จะรบกวนอาจารย์ซ้ำนี้นี่ครับผมมัน 18นาทีกว่ากำลังสิ 20นาทีแล้วครับผม
จ้า โอ้สาธุเนาะ สาธุเนาะสาธุ
ครับ